อะไรคือสิ่งที่หยุดคุณไว้จากการเป็นตัวคุณเอง อะไรคือสิ่งที่หยุดคุณ ต้นทุนชีวิตหรือเปล่า การเหนื่อยล้ามากเกินไปของคุณหรือเปล่า ปัญหาของคุณในเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า หรือคุณไม่มีเวลา หลายครั้งเราพยายามใช้ชีวิตให้คนอื่นชอบ แน่นอนคนอื่นคาดหวังในตัวเราสูง อยากให้เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่ทำไมไม่คิดล่ะ ว่าความสำเร็จมันเป็นเรื่องของคุณ มันเป็นเรื่องของคุณทั้งนั้น จงเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด ไม่ว่าใครจะรักหรือเคารพเรา เขาก็จะรักและเคารพเราในแบบที่เราเป็น จงอนุญาตให้ตัวเองเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด จงเลิกใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น เพราะจริงๆแล้วความสำเร็จเป็นของใคร มันเป็นของคุณ มันไม่ใช่ของใครเลย คุณก็แค่กล้าอ้างสิทธิ์ว่ามันเป็นของฉัน มันเป็นของฉันมาตั้งนานแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องปลุกยักษ์ในตัวของคุณออกมา คุณจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่างในชีวิตนี้ เพื่อให้สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันเกิดขึ้น คุณก็แค่ต้องก้าวเดินต่อไปเพื่อไปเอามันมา อย่าเลือกที่จะไปโฟกัสการแก้ตัวหรือข้ออ้าง แน่นอนคนส่วนใหญ่โกหกตัวเองว่ามันจะดี แต่มันไม่เคยดีเลย สุดท้ายคุณแค่อ้างเพื่อไม่ให้ตัวเองลงมือทำ เชื่อเถอะ คุณมีเวลามากพอ คุณมีต้นทุนมากพอ คุณมีความรู้มากพอ คุณมีโอกาสดีๆมากกว่าใครหลายคนอีกบนโลกใบนี้ หลายคนกำลังตกงานอยู่ หลายคนกำลังหางานทำ หลายคนไม่มีเงินเก็บในบัญชี หลายคนไม่มีบ้านอยู่ด้วยซ้ำ คุณเป็นคนที่มีต้นทุนที่ดีที่สุดแล้ว จงใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ออกไปสร้างเงินมหาศาลให้กับตัวคุณเอง จงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความท้าทายของชีวิต จงบอกกับตัวเองว่าทุกก้าวที่ฉันก้าวเดินไป มันมีคุณค่าและมันมีความหมายกับตัวฉัน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ฝันของฉัน และฉันจะไม่มีวันถอย ถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อใจตัวเอง คุณไม่ศรัทธาในตัวเอง แล้วใครล่ะจะมาเชื่อใจคุณ ใครล่ะจะมาชอบคุณ จงเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด อย่าได้เกรงใจใครเลย อย่าได้กลัวว่าคนอื่นจะต้องวิ่งหนีเรา ถ้าเราคิดแตกต่าง พูดแตกต่าง หรือทำอะไรบางอย่างแตกต่าง นี่จะกลายเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตคุณที่คุณจะได้เรียนรู้ว่า การเป็นตัวเองก็สามารถร่ำรวยอย่างมหาศาลได้ การเป็นตัวเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้ คุณได้เป็นคนที่สำเร็จตั้งแต่ตื่นนอนแล้ว คุณทำสำเร็จแล้ว แน่นอนคุณก็แค่ต้องก้าวเดินต่อไป ถ้าเกิดวันนี้คุณบอกว่าคุณยังไม่มีความรู้มากพอ คุณสามารถอ่านหนังสือเพิ่มได้หรือเปล่า คุณสามารถเรียนคอร์สหรือ audio หรือสัมมนาได้หรือเปล่า คุณรู้ไหมครับว่าคนสำเร็จบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นบิลเกต สตีฟ จ็อบส์ นะครับ อีลอน มัสก์ เนี่ย เขาจะรักการอ่านหนังสือเป็นมากๆ เขาอ่านหนังสือทุกๆคืน และแน่นอนเมื่อเขาเติมอาหารสมองให้กับตัวเองแล้ว เขาจะกลายเป็นคนที่มั่นใจในสิ่งที่เขามี หลายครั้งคุณเองไม่มั่นใจครับ คุณเลยไม่กล้าเป็นตัวเอง ไม่กล้าเปิดเผยตัวเอง ว่าตัวเองมีศักยภาพมากน้อยเพียงใด สิ่งนั้นเป็นเพราะว่าคุณไม่มีมันยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็แค่ต้องเติมเข้าไป ถ้าเกิดว่าไม่มีคำตอบมันง่ายๆ คุณก็แค่ต้องเติมเข้าไป ถ้าคำตอบคือมีแล้วแต่มันยังไม่ดี ก็แค่พัฒนาศักยภาพให้มันดีพอ แน่นอนเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่มักจะทิ้งเวลาไปเฉยๆ แต่ใครบางคนนะครับ ใช้เวลาในการออกแบบชีวิต ออกแบบวางแผนทุกๆอย่างที่อยู่ในหัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอยากจะทำ คุณจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระ หรือสิ่งที่พัฒนาตัวเองล่ะ เพราะฉะนั้นหลายครั้งอย่างที่บอก เราใช้ชีวิตบนความคาดหวังของคนอื่นมาเยอะละ ในหนึ่งวันคุณทำอะไร คุณทำเพื่อตัวเอง หรือคุณทำเพื่อคนอื่น คุณใช้ชีวิตตามขี้ปากคนอื่นอยู่หรือเปล่า จงใช้เวลาทั้งหมดอย่างชาญฉลาดในการพัฒนาตัวเอง และจงขยายศักยภาพตัวเอง และเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด ผู้คนมากมายเขามักที่จะทิ้งความฝันของตัวเอง แล้วก็หยุดลงมือทำซะ เพียงเพราะว่ามีใครบางคนมาตัดสินพวกเขา และพวกเขาก็ยอมรับมัน แต่แน่นอน คุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จากการอ่านหนังสือ จากการเรียนรู้มากมาย คุณเชื่อในศักยภาพของตัวเอง และคุณเชื่อว่าความรู้ในแบบคุณ วิธีการในแบบคุณ วิธีคิดในแบบคุณ มันถูกต้องที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีความฝัน จงทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นความจริง และแน่นอน มันสำคัญเลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจในตัวเอง สิ่งนั้นก็จะสามารถทำให้คุณสำเร็จได้เร็วมากขึ้น เพราะโลกนี้มันเป็นโลกของความมั่นใจ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าคุณต้องยิงเป้า แล้วคุณไม่สามารถมีความมั่นใจว่ามันจะโดนเป้าได้เลย แน่นอนคุณไม่สามารถจะยิงโดนได้หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีสมาธิ มีความมั่นใจ และแน่นอนใส่ความเป็นตัวคุณลงไป ใส่ความพยายามของคุณลงไป ลองบอกกับตัวเองดูสิว่า ชีวิตนี้ฉันจะลุยมันสักครั้งหนึ่ง เอาให้เต็มที่ในชีวิต ก็ลองดูสิว่าแกกับฉันใครจะชนะ ลองดูครับ แล้วคุณจะชนะทุกๆอย่างที่คุณต้องการในชีวิต และคุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา เพียงได้คุณอนุญาตให้คุณเก่งในแบบที่คุณเป็น คุณอนุญาตให้คุณชาญฉลาดในแบบที่คุณเป็น คุณอนุญาตให้คุณเป็นอัจฉริยะในแบบที่คุณเป็น จงเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด โอปป้าอีสาน มาสเตอร์โค้ช nlp สวัสดีครับ